ยอดมหาเศรษฐี วันละ 1 จบ หลุดพ้นคำว่าจน พระคาถาบทนี้ ตามโบราณ ท่านว่าเปี่ยมไปด้วยอิทธิคุณแรงกล้า ทางด้านมหาโชค มหาลาภ และโภคสมบัติ ผู้ใดได้สักการะบูชาตามตำราแล้ว ผู้นั้นจะประสบความสำเร็จ ร่ำรวยรุ่งเรือง เป็นมหาเศรษฐี เพิ่มพูนบารมี ทรัพย์สินเนืองนอง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ระตะนัตตะยานุภาเวนะ ระตะนัตตะยะเตชะสา นวะเสฏฐี มหาปุญญา ยะสะเสฏฐี จะอาทิโก สิริโก เมณฑโก จาปี ชะติโล จะสุมังคะโล อะนาถะ ปิณฑิโก นาโถ วิสาขา อัคคะสาวิกา สุมโน โชติโก อัคโค ธนัญชโย จะทายะโก เตสัง ปุญญานุภาเวนะ สัพพะสิทธิ ภวันตุเม